ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้ขวัญใจแม่ยกอีกคนหนึ่งที่ทุกคนมองว่าเสน่ห์เหลือล้นและก็ตามติดเกาะขอบเวทีบ่ปล่อย นั่นก็คือน้องต้าวหยอง ซึ่งมื้อนี้ต้าวหยองมาในชุดเกาหลีเกาใจมาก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 ชุดนี้เหมาะกับน้องมาก น่ารักมากเป็นล่องสูท ใส่แล้วดูหล่อออร่ามาก หารู้ไหมเมื่อคืนบัตรห้าพันใบหมดเกลี้ยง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  โอ้โห มันเป็นไปได้จังใดคะ แสดงว่าคนรอคอยการมาของระเบียบวาทศิลป์ชนิดว่าใจจดใจจ่อบัตรเท่าใดอย่าให้เหลือ เกลี้ยงตับเกลี้ยงตับ มาเบิงบางช่วงบางตอนการแสดงของน้องต้าวหยองนะคะ ในเพลงคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ แต่สำหรับน้องต้าวหยอง จับมือได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมาเบิงเป็นกำลังใจให้ศิลปินตัวน้อยๆที่น่าฮักของเฮาจ้า
ศิลปินหนุ่มน้อยหมอลำดาราน้องต้าวหยองยุคคนเด่นมอบความสุขกับพี่น้องครับ คิดฮอดกอดก็ได้
คำถามสุดท้อนนี่ยังขึ้นหอดแต่กอดบ่ได้เคยถามหยอกกันมวนใจตอนน้อยๆอยู่อย่างเราแต่คิดว่าถึงว่าวันหนึ่งที่โดนความรักร่วมพบรักบ่นานก็เศร้าบ่น้องมีเขาเป็นเจ้าหัวใจพบรักบ่นานก็เศร้าบ่น้องมีเขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงพบน้องก็ถูกใจหักแล้วจึงรู้ความจริง
สวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆทุกคนนะครับ
แค่ไหนบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาก็ย้อนขึ้นไหลเลิกขอจะจบบ่ได้คิดฮอดน้องหลายใจมีน้ำเลิกขอจะจบบ่ได้คิดฮอดน้องหลายใจมีน้ำตา หากใจลาผู้อาชายกบอกสิทธิ์แต่เขาเรามีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังมองหาน้องอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดเพราะผมความกอดเอิ้นภรรยาอยากกอดแห้งๆว่าอาจแสดงได้งามโมกาให้ผู้ราช ได้แค่สงสายตาบอกสิผู้มาทาด้วยวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตที่ยังคิดฮอดแต่ก่อนบ่ได้คิดทอดคำถามยามใดจะดูในใจกระโดดไปจอดบอกน้องแฟนเก่าไอ้ายก็สิแค่เพียงคิดฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ผู้มาช้าก็หมดสิทธิ์แต่เขาเราดีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา ห่างไกลลาแต่ยังมองหาน้องอยู่ตลอดขณะที่อายคิดหอดก็คงนอนกอดเดินพันยาและกอดแห้งๆน้องอาจแสดงได้อย่างคงหาสิผู้มาช้าได้แค่สงสัยตา สิผู้มาช้าด้วยวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตที่ยังคิดฮอดแต่ก่อนบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดจะดูในใจกระโดดไปจอด
พี่ท็อปร้องไปแล้วนะครับพี่ท็อปร้องไปแล้วนะครับ
บอกน้องแฟนเขาไอ้ายพอสิแค่เพียงคิดฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเขาเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช